ถ่ายวิดีโอเหรอ ลุงต้น
อ๋อเอ
เอ้าทำไมมันไม่เห็นหนู
นี่เหรอที่จะไปให้เขาเอนี่ดึงเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่ได้เปิดข้างหน้า มันจะเปิดให้ก็ได้
นี่ไอ้นับตังค์มันไม่น่า
ปกติของหนูมันจะเปิดหน้าหนู อ่ะเห็นไหม อ๋อ สวัสดีค่ะ
นี่ของใคร ตูนไง ตูนเหรอ
ฮะ นี่เหรอ กล้องเหรอ ของลุงตูน ไม่ใช่หนู ลุงตูนจะหัวเราะอะไรเนี่ย
เมื่อกี้พี่อ๋องเข้าทางนี้ไหม
กิ
เฮ้ยเข้าคอสะพานตรงนู้น
อ๋อมันอ๋อ GPS มันพาเข้าคอสะพาน
วันนี้เราจะมาเล่นสวิตเกมกัน
ใช่จ้ะ
ดูโกโก้มาดิเวดีค่ะ
GPS มันชอบพาเข้าตรง เลาะคลอง
แล้วก็ไปยูเทิร์น
โกโก้
ตรงนี้มันจะแบบไม่แออัดตรงนี้ไงก็เลยมาเข้า
โก ซีบี เอส
ออกมาแล้วยูเทิร์นมันอยู่ไหน
นี่ก็จะเป็นดอก
หน้านู่น
ไม่
กุหลา
ยูเทิร์นหน้าวัดไง
เออก็เมื่อกี้ก็ยูเทิร์นหน้าวัดแล้วมันพามาเลี้ยวตรงนี้
บ น้องอ่ะ
ยูเทิร์นหน้าวัดแต่มันให้พี่อ๋องเข้านั่นมันให้พี่อ๋องเข้านี่
เขา น้องรักตังอะ
เออใช่
GPS มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเข้าเมื่อกี้ก็ได้
ได้
เอ้ามันติดเหรอ
เออเนี่ยมันให้เข้าลงแล้วไป
เออ
แล้วมันจะโล่ง
อ๋อตรงนี้มันเป็นตลาดใช่ไหมตรงนี้พี่ตรงนี้มาเมื่อกี้
ใช่ ใช่ ละกดให้ละ
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
นี่คือใครคะ
แม่พลอย เฮ้ยได้แบบนี้เอาอีกครั้ง ถ่ายเลยกดเลย
กดแล้ว
เอ้ยกดอีกให้มันเข้าสิ มันจะได้ดีลง
ปีหน้าต้องปีหน้า
อันน่ะ
เออ
เลี้ยวซ้ายหลังจากห้างทองเยาวราช คลองแปด ลำลูกกา ไปยังทางหลวงชนบท ปทุมธานี 3006 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ปทุมธานี
ไปพี่เต็ม
ไปดูพยานที่ไปโน่น
ไปแล้วลูกคนละหวีสองหวีอะไรก็ว่าไป
น้อยจังหยิบมาสองลูก
เกียรถือ
กล้วยหอมกล้วยหอมลูกใหญ่ๆแจกกล้วย
นี่
วันนี้หลวงพ่อบอกแจกกล้วยจะได้กล้วยกล้วย
รักก็สวย
ต้องบริการทำดีแล้วเราเป็นตกอีกแล้ว ทำบุญจบ หายที่แผลก่อน หายที่ นี่ทำอะไรเลขอะไร
เอาสีอะไร
พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบนะ
เลข4629เลขที่ออก4629
เหล่านี้
หมดเองที่ของนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยกบันไดใส่ตู้
ที่ประโย
แหม
ชน์เพื่อความสุข
ได้อนุโมทนา
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ใช่คือ1 2 3
โต ยะถา
เรียนเชิญพี่น้องนะที่น้องที่
ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา
ได้ ช่วย
จ้าเอ๋
ทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ที่อะไรนะที่อะไรนะ สวยมากเลย
ธรรมาวาตุเตภวตุสัพพมัง
เอาไปเอาปะ
ไม่อยากมี
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
ผู้ใหญ่บอกได้เลยจริงๆที่ใส่มานานแล้วด้วยเห็นไหมยังเอาแวะอยู่เลย
นุภาเวนัสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
200 บาท
โย สาธุ
ได้แล้วต่อไปก็ติดแล้วค่ะ
อ่า เอานับตังค์ติดป่ะนับตังค์มาติดกับแม่มา
ท่านอาจารย์ผู้มา
โอ้น้ำลายย้อยเลยเนี่ย
อนุโมทนา
แล้วตัวติดปะ
นอกจากท่าน
ฮะ
ซ้อนด้วย
ติดไหมเอามาติด
พระ เทพโตพระ
ติด ติด
ไม่ติดแล้ว
มหาสุโต
เดี๋ยว
พระสถานที่มาอยู่เรามีที่การได้เป็นพระเอกนะครับคนที่แรกของวัดดอนใหญ่ตอนนี้ไปตั้งโมผู้ก่อตั้งซึ่งมีของพระประจำปีไว้ตั้งโมยังไว้
แม่ ได้ยัง
เอาเข้าตานะลูก
ใหญ่พระที่มหาธิการมีหลวงพ่อ คือพระ เทพโตพระ
ตานังอุปกปปติอิทิตังปาทิตังตมหัง ขิปะเมวะ
กล้วยหอมลูกใหญ่มากเลย จริง ถ้าทานหมดลูกนะจุกแน่นอน <laughs> ทั้งสวยเลยทีเดียวเนี่ย ใส่แล้วปังใส่แล้วดังใส่แล้วดี
ไม่ต้องเขียนบ้านเหรอเลขที่บ้านอะไรไม่ต้องใส่แล้ว
เขียนบ้านเลขที่ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเราเธอก็เขียนแค่ว่าเธออยากทำประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าอะไรก็พูดไป
เออ
ขอให้อะไรอ่ะร่ำรวยประสบความสำเร็จ
ไม่เคย มันเป็นกระจกแบบนี้เลยอ่ะ คุณตูนดูดิ
ตัวนู้น เอาเร็ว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  มาสิ เอาไอ้ตัวนั้นอ่ะเออ ดีดิ
ร้อนมาก
ตีหัว
มันร้อนร้อนมันร้อนอากาศมันอบอ้าว
ตีหัว นี่ให้ตัวนี้มา
โทรศัพท์ใครดังวะ
นี่ลูกอะไร
โทรศัพท์ใครดัง
โอ้ยเละเลย
ถอยไม่ได้ยังไงจะถอยออกไป
ซื้อกล้วยหอมมาคน
นั่นเอา ไอ้อันนั้นคิดเท่าไหร่
ก็เอามาบริจาคเยอะมาก
ในเข่งอ่ะ
เนาะ ขนาดคน
เอาขอ3,200เอาวางกันเลย
ร้อนมาลูก กลัวมันอันนี้นะ จริงปะ จริงปะไม่นะใจด้วยนะสีโปรดด้วยนะรถอ่ะ สีโปรดด้วยนะ สีอะไร
มันไม่อ่อนนะ
นั่นแหละ ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนั้น
เออเพิ่งจะเป็นเอง
เอาแกงออก เช็ดเหงื่อเลย
คิดเหนือน้องเลย ทำสั่งมองกล้อง
เหรอ
ตึ้ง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  ตึ้ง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 
อันนี้ตั้งนานแล้ว ป้าไม่กินของ
นี่สิระวังรถไปนั่นน่ะ ทำดีๆทำเหมือนไม่พอ
นี่นี่
ดูท่าเดิน
กลับไม่ได้ก็ไม่ได้
มองกล้องแล้ว
เออ
ฝากถือร่มให้หน่อย นี่นะถึงทางนี้แล้ว เขาเจ้ายิงเลยค่ะแล้ว
อันนี้มันน่าจะเป็น ต่อ